ลิซ่าค่ะยังเนื้อหอมนะคะสอทค่ะเสนอตั้งนะคะเป็นทูตสันถวไมตรีค่ะดึงโปรโมทการท่องเที่ยวไทยนะคะหลังเปิดประเทศค่ะเอ๊ะนี่คล้ายๆนะจะตื้อต่อยาวๆไปหรือเปล่าคะเนี่ยหลังจากที่ YG ค่ะออกมาแถลงข่าวนะคะไม่รับงานเขาดาวปีใหม่ที่ภูเก็ตค่ะคราวนี้ค่ะมีภาค 2 ต่อนะคะนำโดยนายสุพันธ์มงคลสุธีค่ะประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะหวังจะดึงลิซ่า blackpink ค่ะมาเป็นทูตสันถวไมตรี1ปีนะคะโดยในวันนี้นะคะ 30 ตุลาคมค่ะเขาค่ะได้กล่าวว่านะคะแม้ว่าหนก่อนค่ะลิซ่าจะมาไม่ได้นะคะคนไทยหลายคนค่ะเสียดายในเรื่องนี้นะคะแต่ก็อยากจะให้รัฐบาลค่ะปรับแนวทางสมัยนะแล้วก็พยายามค่ะประสานงานนะคะในการดึงลิซ่าค่ะมาช่วยโปรโมทประเทศไทยในรูปแบบอื่นนะคะโดยนายสุพันธ์ค่ะเสนอว่านะคะจะให้รัฐบาลค่ะเจรจานะคะกับต้นสังกัดอย่าง YG ค่ะเพื่อขอเธอนะคะมาเป็นทูตสันถวไมตรีของประเทศไทยค่ะอาจจะมีกำหนดเวลาสัก1ปีนะคะแล้วก็ให้ลิซ่าค่ะโปรโมทอาหารไทยนะคะสถานที่ท่องเที่ยวนะคะสถานที่สำคัญต่างๆค่ะของประเทศไทยในแต่ละภาคอะไรแบบนี้นะคะก็คล้ายๆกันกับที่คุณรัสเซลโครค่ะนักแสดงฮอลลีวูดชื่อดังนะคะเขาทำกันนะแล้วก็จนกลายเป็นไวรัลไปทั่วอะไรแบบนี้นะคะตนเชื่อค่ะว่าแนวทางแบบนี้เนี่ยจะคุ้มกว่านะเกิดประโยชน์มากกว่าทั้งในด้านของงบประมาณแล้วก็กระแสการตอบรับนะคะน่าจะดีมากกว่านะคะเพราะว่าน้องลิซ่าค่ะเป็นคนไทยนะคะและเธอก็มีฐานแฟนคลับค่ะไปทั่วโลกนั่นเองนะคะโดยบอกอีกด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคยเสนอนะจะให้ดึงนะคะลิซ่าค่ะมาโปรโมทการท่องเที่ยวไทยก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่ว่าเนี่ยต่อมาเนี่ยทางททท.ค่ะให้ข่าวนะว่าอยู่ระหว่างเจรจานะคะประสานงานให้เธอนั้นมาเคาน์ดาวน์ที่ภูเก็ตก่อนนะคะก็เลยนะคะเป็นที่มาค่ะว่าทำไมตอนนี้เนี่ยทางสอท.ค่ะจึงออกมาบอกนะคะว่าอยากจะดึงลิซ่าค่ะมาเป็นทูตสันถวไมตรีนะคะเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยหลังเปิดประเทศนั่นเองค่ะคุณผู้ชมล่ะคะคิดว่ายังไงนะคิดเห็นยังไงก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะแต่ก็กรุณานะคอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะคะก็มาอัปเดตข่าวสารกันค่ะมีเรื่องราวประมาณนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า